สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่เนยFoodค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมลืมกลืนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานอร่อยมากๆเลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราใช้แป้งถั่วเขียวอยู่ที่ 50 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะอยู่ที่ 500 ml ค่ะ แล้วก็ผสมแป้งนะคะให้เข้ากัน แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ กลิ่นมะลิลงไปนะคะอยู่ที่ครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งแป้งเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อทำการผสมสีผสมอาหารค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยทำทั้งหมด 3 สีค่ะ เราก็หยดสีผสมอาหารลงไปนะคะ สีละ 2-3 หยดนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ เทแป้งลงไป จากนั้นนะคะเราก็กวนจนกว่าแป้งจะสุกแล้วก็มีความใสนะคะ เรากวนด้วยไฟอ่อนค่ะ ค่ะ เมื่อแป้งสุกแล้วก็ใสประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยกลงจากเตาได้เลยค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบจำนวนสีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำขนมนะคะ มาหยอดใส่พิมพ์ค่ะ แม่เนยก็จะใช้ใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัด ปลายถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็เทขนมลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำตัวกะทิกันต่อเลยค่ะ เราก็จะมาทำหน้ากะทินะคะ เราใช้หัวกะทิอยู่ที่ 250 ml แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง แป้งถั่วเขียว 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ และเกลือป่นครึ่งช้อนชา กลิ่นมะลิเศษ1/4ช้อนชา คนให้แป้งแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะละลายก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำกะทิของเรามาตั้งไฟนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ กวนจนกว่ากะทิของเราเริ่มข้นนะคะ ค่ะ พอกะทิเราข้นประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ยกลงจากเตาพักให้อุ่นก่อนค่ะ พอกะทิของเราอุ่นแล้วเราก็มาใส่ตัวบีบแบบนี้นะคะ แล้วก็บีบลงไปที่ตัวขนมของเรานะคะ แบบนี้ค่ะ ความสวยงามก็ตามชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะแต่งหน้าด้วยถั่วเขียวซีกทอดค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมลืมกลืนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ แป้งหอมแล้วก็ตัดกับกะทินะคะ เข้ากันได้ดีทีเดียวค่ะ ทำกินก็ง่าย ทำขายก็ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ